สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาชมโชว์รูมใหม่ของ NSB กันนะคะ ที่นี่ค่ะเราได้แบ่งโซนเก้าอี้เป็นโซนต่างๆ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเข้ามาเลือกทดลองนั่งเก้าอี้ ว่าแต่จะมีโซนอะไรกันบ้าง ตามไปดูกันเลยค่ะ เริ่มกันที่โซนแรกนะคะ ก็คือโซนเก้าอี้สำนักงานค่ะ ที่ NSB เนี่ยเรามีเก้าอี้สำหรับทุกตำแหน่งเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้สำหรับพนักงานทั่วไปนะคะ หรือว่าเก้าอี้สำหรับหัวหน้างาน รวมไปถึงเก้าอี้สำหรับผู้บริหารค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบธรรมดา แบบโมเดิร์นหรือว่าแบบคลาสสิกนะคะโดยแบบคลาสสิกเนี่ยเราก็มีให้เลือกทั้งหนังแท้และหนังเทียมค่ะ และโซนนี้ค่ะจะเป็นโซนเก้าอี้ผู้บริหารแบบคลาสสิกนะคะ โดยเราจะมีทั้งหนังแท้แล้วก็หนังเทียม คุณลูกค้าสามารถเข้ามาทดลองนั่งได้ทุกตัวในนี้เลยนะคะ โซนนี้ค่ะเหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพนะคะ เก้าอี้ทำงานเพื่อสุขภาพ เหมาะสำหรับคนที่นั่งทำงานเป็นเวลานานๆนะคะ จะช่วยลดอาการปวดหลัง แล้วก็ทำให้คุณลูกค้าเนี่ยสามารถนั่งได้สบายยิ่งขึ้นนะคะ โดยเราจะมีทั้งเซตที่เป็นสีดำและเซตที่เป็นสีเทาค่ะ โดยราคานะคะเริ่มต้นเพียงแค่หลักพันบาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ สามารถเข้ามาลองนั่งได้ที่ NSB Showroom ค่ะ และโซนนี้นะคะจะเป็นโซนเก้าอี้เฉพาะทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้ห้องแลบหรือว่าเก้าอี้คุณหมอนะคะ ก็ออกแบบมาเพื่อการใช้งานเฉพาะทางค่ะ และที่สำคัญสามารถเลือกสีหนังได้ด้วยนะคะ และทางด้านขวานะคะจะเป็นโซนเก้าอี้รับแขกค่ะ ส่วนทางด้านซ้ายนะคะ จะเป็นเก้าอี้กิจกรรมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการประชุมเวิร์กช็อปหรือว่าการสัมมนานะคะ รวมไปถึงเก้าอี้ห้องเรียนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระดับประถม มัธยม หรือว่ามหาลัยนะคะ โดยที่โต๊ะเลคเชอร์ของเราเนี่ยจะสามารถพับเก็บตัวเลคเชอร์ได้แบบนี้ค่ะ
Wow.
เดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นกันต่อเลยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาเก้าอี้โมเดิร์นหรือว่าเก้าอี้คาเฟ่ไปเพื่อเปิดคาเฟ่นะคะ ที่ NSB ของเราค่ะ ก็มีเก้าอี้โมเดิร์นและเก้าอี้คาเฟ่หลากหลายสไตล์นะคะ และทั้งหมดนี้นะคะ เป็นเพียงส่วนหนึ่งของโชว์รูมเราเท่านั้นค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยยังมีโซนอื่นๆอีกมากมายนะคะ ที่กำลังอยู่ในขั้นตอนการพัฒนาค่ะ เตรียมพบกับความพิเศษใหม่ได้ในเร็วๆนี้นะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย